สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ เช้าวันนี้นะคะ คุณเต่าก็จะทำอาหารอินเดียนะคะ แต่ก็ทำในแบบคุณเต่าที่พูดแบบนี้ก็คือต้องออกตัวไว้ก่อนเผื่อว่าคนอินเดียคนปากีจริงๆเข้ามาเห็นเนี่ย แล้วสูตรมันไม่ตรงตามเขาเนี่ยก็เกรงว่าเดี๋ยวจะโดนตำหนิได้นะคะ ก็เลยต้องออกตัวไว้ก่อนว่าเป็นในแบบคุณเต่า แต่ว่าหลักๆแล้วเราก็เรียนแบบแล้วก็เรียนรู้มาจาก คนอินเดียค่ะ ก็คือเรียนรู้จากคลิปต่างๆนะคะเอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าส่วนผสมวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ ออย่างแรกก็จะมีอันนี้จะเป็นผงเครื่องเทศต่างๆ อันนี้เป็นกาลามาซาล่าหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ผงขมิ้น พริก แล้วก็ ผงลูกผักชีค่ะ พวกนี้ก็คืออย่างละครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แต่ว่ากาลามาซาล่าคุณเต่าใช้เยอะหน่อยก็คือใช้หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพริกเขียวนะคะ จะใช้มากใช้น้อยแล้วแต่เลยนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นขิงสับกับกระเทียมสับนะคะ ก็จะใช้ประมาณแง่งหนึ่งนะ ขิงแล้วก็กระเทียมก็ใช้ประมาณสามกลีบใหญ่ค่ะ อันนี้จะใช้เป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ คือถ้าที่ไทยมีขาย อันนี้จะเป็น ginger garlic paste ก็คือเป็น อะไรนะ ขิงกับกระเทียมที่บดหรือปั่นมาแล้วนะคะ สามารถทำได้เองค่ะ แค่ผสมน้ำแล้วก็ปั่นนะคะ แต่ว่าเราใช้ตัวนี้แทนเนาะ แล้วนี่ก็จะเป็นตัว ชิคพีถั่วลูกไก่นะคะ แต่อันนี้จะเป็นแบบกระป๋อง จริงๆคุณเต่าเคยทำให้ดูแล้วล่ะ แต่ในคลิปนั้นเนี่ยคุณเต่า ใช้เอ่อ อะไรนะ ถั่วลูกไก่แบบแห้งเนาะ มันก็จะใช้เวลานานมากในการที่จะทำให้มันสุกนะคะ คุณเต่าก็เลยจะใช้แบบกระป๋องเป็นแบบนี้ แต่ว่าต้องเอาไปล้างน้ำนะคะ ให้สะอาดเลย ถ้าเพื่อนๆไม่มีแบบกระป๋องเนี่ย เพื่อนๆก็ต้องแบบแช่ถั่วลูกไก่ในน้ำไว้ก่อนประมาณหกชั่วโมง จากนั้นก็ต้องเอาไปต้มก่อนนะคะ ต้มก่อนแบบหรือว่าถ้ามีหม้อแรงดันก็เอาไปต้มแบบนั้นก่อนให้มันสุกก่อนนะคะ เราค่อยมาทำ ก็ได้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเกลือ ส่วนนี้ก็จะเป็น หอมใหญ่ที่หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ใช้หอมสองลูกนะคะ หอมแดง นี่ก็จะเป็นมะเขือลูกใหญ่สองลูกนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ เริ่มแรกเราก็จะตั้งกระทะนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ประมาณ ห้าถึงหก ช้อนโต๊ะค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนแล้วเราก็จะใส่กระเทียมกับขิงสับลงไปค่ะ คั่วๆคนๆไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งกระเทียมของเราเนี่ยสุกดีค่ะ เมื่อได้ประมาณนี้นะคะ เราก็จะใส่หอมสับที่เราเตรียมไว้ลงไปค่ะ จากนั้นก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งหอมสุกดีแล้วก็หดตัวลงนะคะ เมื่อได้ประมาณนี้เราก็ใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ เราก็ทำวิธีการเดิมเลยค่ะ ผัดจนกระทั่งมะเขือเนี่ยสุกดีแล้วก็หดตัวลงค่ะ เมื่อมะเขือแล้วก็หอมมีลักษณะนุ่มนิ่มประมาณนี้นะคะ เราก็จะเริ่มใส่เครื่องเทศลงไปค่ะ จะมีผงลูกผักชี พริกป่นละเอียดนะคะ ผงขมิ้นแล้วก็กาลามาซาล่าค่ะ ตามด้วยพริกเขียวเม็ดค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยเกลือประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันดีนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำลงไปค่ะ ปริมาณน้ำที่ใส่ก็เยอะพอสมควรนะคะ ประมาณ สองถ้วยถึงสามถ้วยเลยค่ะ เพราะว่าเราจะต้องใช้เวลาเคี่ยวนานนะคะ เหตุผลที่ต้องเคี่ยวนานเนี่ย เพราะมันเหมือนเป็นการสกัดให้กลิ่นแล้วก็รสชาติของเครื่องเทศนะคะ ออกมาค่ะ ยิ่งเคี่ยวนานเท่าไหร่รสชาติก็จะยิ่งเด่นชัดมากขึ้น แล้วก็จะอร่อยหอมมากขึ้นค่ะ เช่นเดียวกันกับครั้งนี้นะคะ พอเคี่ยวเสร็จรอบหนึ่งแล้วเนี่ย คุณเต่าก็ยังต้องเติมน้ำลงไปอีกเพื่อที่จะเคี่ยวต่ออีกค่ะ จากการลองทำอาหารอาหรับแอฟริกาแล้วก็อินเดียมาบ่อยครั้งเนี่ย ก็พบว่าการเคี่ยวเนี่ยมันทำให้อาหารอร่อยขึ้นจริงๆค่ะ แต่ก่อนนะคะ เวลาทำอาหารพวกนี้เห็นแค่น้ำเดือดแล้วเนี่ยคุณเต่าก็คิดว่ามันใช้ได้แล้ว แต่พอมีครั้งหนึ่งที่เราได้ลองเคี่ยวนานๆ กลับพบว่ารสชาติแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงค่ะ พอเคี่ยวนานเนี่ยรสชาติเด่นชัดขึ้น แล้วก็อร่อยขึ้นมากเลยค่ะ เมื่อเคี่ยวจนได้ประมาณนี้นะคะ เราก็จะใส่ถั่วลูกไก่ที่ล้างน้ำแล้วลงไปค่ะ อันนี้เป็นถั่วลูกไก่กระป๋องนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าคนที่ใช้แบบแห้งเนี่ยก็ต้องแช่น้ำแล้วก็ไปต้มให้สุกก่อนค่ะ ก่อนที่จะนำมาทำอาหารนะคะ ไม่งั้นจะเสียเวลาหลายชั่วโมงมากค่ะ กว่าถั่วลูกไก่เนี่ยจะสุกนุ่มดีค่ะ พอใส่ถั่วลูกไก่ลงไปแล้วนะคะ คุณเต่าก็เติมน้ำเติมเกลือลงไปอีกค่ะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะแห้งเกินไปนะคะ เราจะต้องเคี่ยวถั่วต่ออีกนิดค่ะ และช่วงเวลานี้ก็จะให้พ่อนักชิมตัวน้อยมาชิมค่ะ
สวัสดีครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
เดี๋ยวจะให้ตาต้าลองนะคะ แกงถั่วลูกไก่ Turn your face อ่ะ บิสมิลลาห์
Yeah, it tastes like biryani. No, no, no. Chicken masala.
Like chicken masala? Yeah.
Yeah, like masala.
Is it good? อร่อยไหม
I
เก่งมาก โอเค
But I, I know everybody is team Tata F C, I know.
I know เห็นหน้าลูกแล้วก็มาชาลอตตะบาแล้วก็หล่อฮีก็หล่อเนาะวันนี้หล่อ ขนาดยัง ไม่อาบน้ำนะเนี่ย
Can you take more?
โอเค you can it will be done now. I will give you rice.
You made yesterday.
I will do baby เด็กหญิงมินนะโผล่มาอ่ะชิม ตอนนี้แกงถั่วลูกไก่ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็โรยหน้าด้วยผักชีนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีใบกะหรี่ของอินเดียก็สามารถใช้แทนได้ค่ะ แต่ว่ากลิ่นมันก็จะออกมาต่างกันนิดนึง แต่ความอร่อยก็ไม่ต่างกันมากค่ะ อยากให้เพื่อนๆมีโอกาสได้ลองทานแล้วก็ลองทำดูนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าอาหารเมนูที่ไม่ได้มีเนื้อสัตว์เลยเนี่ยออกมาอร่อยได้เหมือนมีเนื้อสัตว์เลยค่ะ และก็ได้เวลาตักเสิร์ฟให้ลูกชายค่ะ ตาต้าหิวแล้วนะคะ ส่วนมินนะเนี่ยเขาอยากกินแพนเค้กข้าวโอ๊ตค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อกันเลยนะคะ ว่าแพนเค้กข้าวโอ๊ตเนี่ยทำยังไงค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็มีข้าวโอ๊ตนะคะ แล้วก็กล้วยหอมหนึ่งลูกค่ะ ไข่หนึ่งฟอง แล้วก็น้ำผึ้งค่ะ เท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ คุณเต่าก็ใส่ข้าวโอ๊ตลงไปสามช้อนโต๊ะพูนๆเลยนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยไข่หนึ่งฟองค่ะ ตอกลงไปเลยจ้า ตามด้วยกล้วยหอมจอมซนของเรานะคะ จากนั้นก็ใส่กล้วยลงไปในถ้วยเลยนะคะ แล้วก็ใช้ส้อมในการช่วยบีบีกดๆให้กล้วยละเอียดขึ้นค่ะ จากนั้นก็ค่อยๆคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีนะคะ เมื่อได้ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ พร้อมที่จะเอาลงทอดแล้วนะคะ ในวันนี้คุณเต่าก็ใช้เนยในการทอดนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ ใช้น้ำมันก็ได้ค่ะ ลืมบอกไปว่าคุณเต่าใช้ไฟอ่อนค่อนกลางนะคะ เมื่อเนยหรือน้ำมันร้อนแล้วเนี่ยเราก็จะเทส่วนผสมที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็ใช้ช้อนช่วยเกลี่ยนะคะ เพื่อให้มันมีความหนาเท่ากันค่ะ เมื่อด้านในสุกแล้วเราก็พลิกเลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเวลาทำแพนเค้กข้าวโอ๊ตเนี่ย หน้าตารูปร่างของมันอาจจะไม่ออกมาสวยงามเหมือนแพนเค้กทั่วไปนะคะ แต่ว่ารสชาติอร่อยสุขภาพแน่นอนค่ะ เมื่อได้ประมาณนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่จานได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะราดหน้าด้วยน้ำผึ้งค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆชอบนมข้น สตรอเบอรี่ ซอสช็อกโกแลตอย่างเงี้ยก็สามารถใช้แทนได้เลยนะคะ ตามใจชอบเลยค่ะ ส่วนตัวคุณเต่าเองเนี่ยชอบน้ำผึ้งกับนมข้นค่ะ เห็นหน้าตาแบบนี้นะคะ แต่รสชาติออกมาดีงามคล้ายๆกับโรตีกล้วยเลยค่ะ เพียงแต่ว่ามันดีต่อสุขภาพมากกว่าค่ะ
You didn't say from which way.
Hi beautiful girl.
เด็กๆเริ่มเรียนกันแล้วนะคะ
Uh, okay.
ฮะ
Uh, no. We're not having trouble.
เด็กน้อยเพิ่งจะมากิน มันไม่เผ็ดมากนะคะ เด็กน้อยก็กินได้ เอก
Da. Da.
และใครที่อยากเห็นคุณเต่าแต่งหน้าเชิญชมทางนี้เลยค่ะ เอ่อ ขณะที่คุณเต่ากำลังตัดต่อคลิปอยู่นะคะ ลูกสาวน้อยน้องมารยามก็เข้ามาก่อกวนมากเลย คือคุณเต่าพยายามทุกทำทุกวิถีทางให้นางเอ่อสงบนิ่งสักที เพราะว่าคุณเต่าก็มีการบรรยายเสียงด้วยเนาะ แล้วเสียงลูกก็เข้ามาตลอดอะไรเงี้ย คุณเต่าก็เลย <laughs> ต้องยอมให้นางนะคะ แต่งหน้าคุณเต่าสำหรับเพื่อนๆที่อยากเห็นคุณเต่าแต่งหน้านี่นะคะ คือหน้าของคุณเต่าที่ถูกแต่งโดยเด็กหญิงมารยำค่ะ มันก็ช่วยให้นางสงบได้แล้วคุณเต่าก็สามารถบรรยายเสียงไปด้วยได้นะคะ ก็ทำให้คุณเต่าสามารถทำคลิปวันนี้ได้สำเร็จค่ะ ก็เนี่ยแหละค่ะเบื้องหลังคลิปแต่ละคลิปนะคะ มันก็จะมีอะไรแปลกประหลาดมากมายที่เพื่อนๆไม่รู้นะคะ เช่นเดียวกันกับวันนี้ค่ะ และนี่ก็คือผลงานการแต่งหน้าของเด็กหญิงมารยำค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ แล้วลูกชายน้องตาต้าเข้ามาเห็นนะคะคำอุทานคำแรกที่ฮีฮีอุทานฮีบอกว่าอาอูจูบิลลาฮีบอกว่าขอความปกป้องจากอัลเลาะห์หรือจากพระเจ้าด้วยเถิดนะคะ เพราะว่าแม่หน้าตาน่ากลัวมาก แล้วดูดูนางแต่งหน้าของตัวเองซึ่งสไตล์การแต่งหน้าก็ไม่ต่างจากการแต่งให้กับคุณเต่าเลยค่ะ Who make up for me? Who put the makeup for mama? มารยามใช่ไหมลูก เย้ นี่ก็ตรวจการบ้านให้ลูกก่อนที่จะแกะสแกนส่งนะคะ แล้วก็เด็กหญิงมารยามก็ก่อกวน โอ๊ยหงุดหงิดเด้อ มันหลายอย่างมากเลยเนี่ย อาหารเย็นก็ยังไม่ได้ทำเลยจ้า อ่ะเด็กๆไปเรียนภาษาอาหรับแล้วค่ะ ส่วนมายำก็เศร้าแซดนะคะ เพราะว่านางคิดว่าพี่ๆไปว่ายน้ำกันวันนี้นะคะ คุณต่อก็จะทำซุปเนื้ออียิปต์ให้พ่อละมุดค่ะ เพราะว่าแกส่งข้อความมาบอกว่าแกไม่ค่อยสบายนะคะ จริงๆก็มีอาการตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละแต่ว่าวันนี้ไปทำงานก็ดูจะมีอาการเยอะมากขึ้นนะคะ แล้วจริงๆก็อยากจะเขาก็อยากจะทานแกงผักโขม แต่คุณต่อบอกว่าไม่ได้มันมีมันเยอะมีน้ำมันเนยอะเนาะคุณต่อก็เลยบอกว่าให้ทานซุปดีกว่านะคะ วันนี้ก็เลยจะทำซุปแบบอียิปต์ค่ะ เพื่อนๆก็คงเคยเห็นแล้ว ยังไงก็ดูกันไปเพลินๆแล้วกันนะคะ การทำซุปแบบอียิปต์นะคะ ก็ใส่มะเขือ หอมใหญ่ เม็ดพริกไทย ใบกะวาน กานพลู ลูกกะวาน แล้วก็อบเชยแท่งค่ะ แต่ว่าอบเชยแท่งของคุณเตาหมดก็เลยใช้แบบผงลงไปแทนนะคะ จากนั้นพอน้ำเดือดเราก็ใส่เนื้อลงไปค่ะ เท่านี้เองนะคะ แล้วก็เคี่ยวด้วยไฟแรงค่ะ ปล่อยทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงเลยจ้า ลืมบอกไปว่าเนื้อที่คุณเต่าใช้เนี่ยเป็นเนื้อติดกระดูกนะคะ ซึ่งราคามันจะไม่แพงค่ะ ช่วงลดราคานะคะก็จะประมาณ สิบเก้า เดียวห้ามหรือว่าประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทค่ะ ตอนนี้เด็กๆก็กลับมาแล้วนะคะ เพื่อนๆคงได้ยินเสียงของเด็กๆกันไปแล้วอะเนาะ แล้วก็ก่อนเด็กๆมาถึงคุณครูก็โทรมาบอกว่า วันนี้เด็กๆค่อนข้างที่จะซนนะคะ พูดมากไม่ค่อยฟังครูอะไรอย่างเงี้ย คุณครูก็เลยต้องดุนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เราก็บอกว่าไม่เป็นไรดุได้ไม่ว่ากัน แล้วเดี๋ยวจะคุยกับเด็กให้อีกทีนะคะ เพราะว่าบางครั้งเด็กๆเขาก็จะแบบพูดเก่งอะคุยเพลินแล้วก็ไม่ไม่โฟกัสกับสิ่งที่เรียน เราเจอเป็นประจำทุกวันค่ะ No baby, keep it and wait for Papa, okay? Yeah, police.
Yeah.
You want the policeman?
Yeah.
Okay baby, we will tell Papa. วันนี้นะคะ อากาศค่อนข้างที่จะแบบร้อนชื้นอะเดี๋ยวจะเดี๋ยวคุณต่อจะถ่ายบรรยากาศข้างนอกให้ดูว่า มันไม่แน่ใจว่าเป็นหมอกหรือว่าเป็นทรายอะมันดูแบบขุ่นๆมัวๆไปหมดเลยอะแล้วก็เป็นไปได้ว่าน่าจะเป็นฝุ่นนะคะ เพราะว่าฝุ่นติดตรงระเบียงเต็มเลยอะที่นี่ก็จะมีปัญหาอะไรแบบนี้เป็นระยะระยะนะคะ โดยเฉพาะที่อาบูดาบีนะ ก็จะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะพายุทรายบ่อยมากนะคะ แต่ว่าอาจารย์ไม่ค่อยมีค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบหมอกหนาจัดอะไรอย่างเงี้ยจะเห็นบ่อย อาจจะเป็นเพราะว่าเราอยู่ใกล้ทะเลนะเวลาหมอกหมอกหนาๆนี่แบบน่ากลัวมากคือไม่เห็นอะไรเลย เดี๋ยวถ้ามีโอกาสช่วงไหนหมอกหนาๆเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ แต่เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าอากาศข้างนอกเป็นยังไงเนาะก่อนจะตากผ้า นี่นะคะ บรรยากาศก็ท้องฟ้าขุ่นมัวมากเลย ไม่แน่ใจว่ามันคือหมอกหรือว่าทรายนะ ไม่แน่ใจจริงๆ แต่อากาศค่อนข้างจะร้อนแล้วก็มีความชื้นค่ะ เวลาที่นี่นะ อากาศร้อนชื้นก็คือ ต่อให้ร้อนอะตากผ้ายังไงผ้าก็ไม่แห้ง แล้วแถมยังเปียกอีกด้วยนะ บางครั้งมันชื้นแบบสองสองสองวันเลยอะค่ะ ผ้าก็จะแบบขนาดตากสองวันแล้วก็ยังชื้นอยู่อะไรแบบนั้นน่ะนะคะเอาล่ะเดี๋ยวตากผ้าก่อน ใช่มายำ No baby Maya Mama will tell Papa not to buy you any toy, any doll again ever because you are naughty. Yeah, will you behave yourself
Yes.
and chup Mama?
No.
Chup. Ah! Okay, bye bye. You will not get anything, seriously.
No.
แล้วเราก็กลับมาทำอาหารของเรากันต่อค่ะ ในวันนี้คุณเต่าจะทำลิซานกินกับซุปนะคะ ก็คือทำให้พ่อละมุดเนี่ยแหละค่ะ คนอียิปต์ส่วนใหญ่เวลาป่วยนะคะ เขาก็จะกินซุปลิซานกันค่ะ ลิซานก็จะคล้ายๆกับมักกะโรนีค่ะ เพียงแต่ว่ารูปร่างจะเป็นแบบเม็ดข้าวนะคะ วิธีการทำก็คือต้องใส่น้ำมันลงไปก่อนนะคะ แล้วก็เอาลิซานเนี่ยไปคั่วค่ะ เพราะไม่งั้นเวลาที่เอาไปต้มนะคะ เส้นมันก็จะเละค่ะ เวลาที่คั่วนะคะ ก็ต้องคั่วจนกระทั่งให้มันเกิดเป็นสีเหลืองทองนะคะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะใส่เกลือลงไปค่ะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ ใส่ไปจนท่วมตัวลิซานเลยนะคะ แล้วก็รอต้มจนน้ำเดือดค่ะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ ก็ปิดไฟค่ะ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้นะคะ เส้นลิซานก็จะสุกเองค่ะ ตอนนี้เนื้อของเราก็สุกน้ำซุปก็ใช้ได้แล้วนะคะ คุณเต่าก็ปรุงรสด้วยเกลือค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำเพิ่มเข้าไปอีกค่ะ เพราะรู้สึกว่าใส่เกลือมากไปนิดนึงค่ะ จากนั้นก็รอให้น้ำซุปเดือดอีกทีนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำซุปของเราค่ะ น้ำซุปนี้นะคะ ก็สามารถทานกับข้าวหรือว่ามักกะโรนีสปาเกตตี้คั่วกับ tomato paste หรือว่ากินกับลิซานได้ค่ะ เส้นลิซานของเราก็ใช้ได้แล้วนะคะ ดูดน้ำเข้าไปจนหมดแล้วนะคะ และนี่ก็คือหน้าตาซุปลิซานของเราค่ะ ก็ตักลิซานมาใส่ถ้วยนะคะ แล้วก็เทน้ำซุปเนื้อของเราลงไปค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นซุปลิซานน่าทานน่าทานแบบนี้ค่ะ